สวัสดีครับ บทนี้เป็นบทที่ 3 จะพูดเกี่ยวกับเรื่องสายภายในของตู้สาขาโทรศัพท์ ขนาด 4 สายนอก และก็ 16 สายใน พวกเราจะเห็นว่าตู้สาขาโทรศัพท์ เมื่อมา ติดตั้งในบ้านของลูกค้าซึ่งอาจจะเหมาะสำหรับเป็น ออฟฟิศ ทำงานขนาดเล็กแล้วก็มีห้องพักอาศัยอยู่ด้วย ทั้งหมด 16 จุดภายใน 16 จุดภายในเนี่ย16 จุดภายในเนี่ยสมมุติว่ามันจะเป็นอย่างนี้ สมมุติว่า มันคือจุดไหนบ้าง 16 จุดภายใน เราก็มาดูว่า จุดที่ 1 เรามาเริ่มต้นที่ห้องนอนคุณพ่อ ห้องนอนคุณพ่อเนี่ยเขาก็จะช่างที่ออกแบบเขาก็จะออกแบบจากอาจจะอยู่ชั้น 3 หรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็จะลากมาด้วยสาย4คอ แล้วก็มาโผล่ที่ตรงนี้ มาโผล่ที่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ต่อมาก็คือมันจะไปอยู่ไหนอ่ะมันก็จะมาเข้าตรงไอ้เจ้าเนี่ยไอ้นี่เขาเรียกว่า โคเน่นะที่เข้าสายที่เข้าสายนี่ก็หนึ่งแถวนี่มันก็จะมีอยู่10ช่อง ช่องที่1ถึงช่องที่10เอาห้องนอนคุณพ่อมาเข้าช่องที่1นะจากห้องนอนคุณพ่อแล้วก็จะมา ลูกชายคนโตช่องที่2ลูกชายคนกลาง ช่องที่3ที่4ที่5ที่6ไล่ไปจนมันครบ16จุดภายใน นะครับ16จุดภายในของตู้สาขาโทรศัพท์นี้ ถ้าเป็นค่าจากโรงงานมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็น ช่องที่1เนี่ยมันก็จะเป็นหมายเลข1001 10อันนี้เขาเรียกว่าค่า default จากโรงงาน เดี๋ยวเราก็จะไปเรียนในรอบต่อๆไปในคลิปต่อๆไปนะแต่เพื่อให้มันจำง่ายขึ้นเนี่ยเอาเป็นว่าเมื่อช่างที่เขาติดตั้งโทรศัพท์ชุดนี้ให้กับลูกค้าเขาก็จะ โปรแกรมเบอร์เปลี่ยนเบอร์ไปให้ง่ายต่อการจดจำของลูกค้าเนี่ยเขาก็จะอาจจะใช้เบอร์เป็นว่าห้องคุณพ่อนี้เป็นเบอร์100ต่อมาของลูกชายคนโตเป็น101 102 103 104 105ออกไปจนครบ16ทีนี้พอมันครบ16เนี่ยมันจะต้องประกอบไปด้วยไอ้เจ้าเนี้ย ไอ้เจ้า connect เนี่ยนะทั้งหมด2แถวแถวละ10 2แถวก็เป็น20แต่เขาใช้16เขาใช้ครึ่ง ก็ไม่เป็นไร ส่วนอันบนนี้ก็จะเป็น สายองค์การโทรศัพท์ก็จะมาเข้าอยู่ที่ช่องนี้ ช่องตัวบน ทีนี้พอเราเปิด ตู้นี้ตู้ที่เราพูดถึงเมื่อกี้ที่ผ่านมาคือตู้ MDF นะต่อไปจะต้องจำว่า MDF มันคืออะไรตู้ MDF ก็คือตู้นี้ เขาก็จะมีข้อมูล ของแต่ละส่วนเป็นลักษณะอย่างนี้ให้ดูเป็นตารางลักษณะนี้ก็คือตารางอย่างนี้แหละผมขยายมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นตารางแบบนี้ แถวนี้ที่ผมชี้เนี่ยก็คือแถวบนไอตัวบน เป็นสายองค์การโทรศัพท์มาเข้าช่องที่หนึ่งหมายเลขอะไรเขาก็จะจดไว้ในช่องนี้ มีโทรศัพท์2เบอร์ใช่ไหม2เบอร์ ช่องที่2ก็จะใส่ไว้ตรงนี้ว่ามันคือหมายเลขอะไร ถ้ามี3เบอร์ก็จะใส่ช่องที่3ตรงนี้ มี4เบอร์ จะใส่ตรงนี้5เบอร์แล้ว5เบอร์ไม่ได้5เบอร์อะไรเป็นแฟกซ์เป็นอะไรต่างอยู่นอกตู้ไม่เกี่ยวเพราะตู้ตัวนี้รองรับได้อยู่แค่4สายนอก พอมันอยู่ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เวลาองค์การโทรศัพท์เขาบอกว่า เบอร์โทรศัพท์ของลูกค้าบอกว่าเวลาโทรออกไม่ได้เลย เงียบไปหมด สงสัยว่าตู้โทรศัพท์จะเสียเวลาเราไปเช็คนี่นะครับเราก็เปิดตู้เจ้านี้มาเลยแล้วก็จิ้มไปตรงนี้เข้าไปซึ่งตรงเนี้ยโรงงานเขาจะแถมให้กับพวกเรา อุปกรณ์พวกนี้จะไม่ใช่อย่างนี้นะอันนี้ผมลูกน้องทีมงานเขาทำมันก็เลยไม่สวย ทางโฟนิกเขาจะทำให้สวยกว่านี้นะฮะตัวนี้มันจะใช้เทประบบพวกนี้จิ้มเข้าไปในช่องนี้ปุ๊บ เราก็จะมีสายโทรศัพท์อย่างตรงนี้มันก็จะมา อยู่ที่ก้นตัวนี้นี่ลักษณะอย่างนี้ก็สามารถจะยกโทรศัพท์เช็คได้ตลอดว่า ห้องนี้ เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้โอเคไม่โอเคถ้าเช็คเข้าไปในช่องนี้ปุ๊บมันก็คือนี่อันนี้หมุนเข้าโทรศัพท์มือถือเราก็จะรู้เลยว่าหมายเลขที่เขาล็อกไว้ตรงนี้ตรงไหมถ้ามันตรงก็โอเคมีสัญญาณ ไล่มามีไหมมีสัญญาณครบหมดทุกอันมีสัญญาณหมดก็แสดงว่าจากตรงนี้ มาหาที่ตู้โทรศัพท์ อาจจะมีปัญหาซึ่งเราจะว่ากันในตอนต่อไปนะฮะ ทีนี้พอสายนอกยึดไปแล้วหนึ่งแถวข้างบน สายภายในซึ่งเรากำลังคุยกันเมื่อกี้เนี้ยมันก็จะปรากฏอยู่ ในลักษณะอย่างที่บอกเมื่อกี้นะว่าพอเราเปิดตู้เข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอเอกสารตัวเนี้ยอยู่ข้างใน มันก็จะบอกอะไรต่างๆเราก็จะรู้ว่าข้อมูลต่างๆของพวกนี้ อะไรเป็นอะไรอยู่ตรงไหนยังไงเรารู้หมดแถวนี้เป็นใคร อันนี้ของห้องนี้100 101 102 103 100ไปจนถึงครบ16ห้องในบ้านของหลังนี้ เราสามารถเช็คไปได้หมดเลยว่าโทรศัพท์มีปัญหาสายในมีปัญหาไม่มีปัญหาตรงนี้จนครบขบวนการทั้งหมด พอมันครบหมดเราก็รู้เลยว่า ทั้งหมดไม่มีปัญหา หรือว่ามีปัญหา ก็แล้วแต่ว่าผลในการตรวจเช็คออกมาเป็นยังไง นะครับให้พวกเราจำไว้ให้ดีนะครับว่า ต่อไปข้างหน้าเนี่ยสำหรับผู้ที่ยังไม่ค่อยมีพื้นฐานทางโทรศัพท์ให้ท่านจำไว้ว่า ต่อไปข้างหน้าเรื่อยๆท่านจะเจอคำว่า MDF ไอ้ตู้ MDF ก็คือไอ้เจ้านี้แหละครับตู้โทรศัพท์คือตรงนี้มาที่ MDF จาก MDF ก็จะมาที่การฟ้าโฟนิก ไปต่อจาก การฟ้าโฟนิกก็จะมาที่การฟ้าองค์การโทรศัพท์ขบวนการมันจะเป็นอย่างนี้ เข้ามาตรงนี้ แล้วก็ขยายรูปออกมาเป็นอย่างนี้เป็นอันเข้าใจตรงกันนะครับว่าจาก MDF มันจะหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นช่องๆอย่างนี้ข้อมูลต่างๆจะถูกบันทึก ทุกครั้งในเมื่อมีการติดตั้งตู้โทรศัพท์เสร็จก็จะบันทึกข้อมูลและเก็บไว้ในตู้นี้ หรือไม่ก็เก็บไว้ในตู้โทรศัพท์ถ้าตู้นี้กับตู้โทรศัพท์อยู่ไม่ไกลกัน คน service หรือช่างที่มา service เปิดปุ๊บก็จะรู้ข้อมูลเดิมของขบวนการทั้งหมดอยู่ตรงนี้เป็นอันเข้าใจแล้วว่าตู้นี้มีบทบาทยังไงยังไงกันขณะนี้กำลังเหมาะสมแล้วครับสวัสดีครับ